พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้น้อยหนาและทีมงานจาก กลุ่มงานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษขอนำท่านผู้ชมนะคะไปชมบรรยากาศของการออกประเมินความพร้อมโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งจะเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ
นิทาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชู
สำหรับตัวดิฉันเองนะคะนางสาวภาสนันท์สุโคนะผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณค่ะที่นำทีมมาในครั้งนี้นะคะ ก็ขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าในส่วนของสถานศึกษาเนี่ย ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนซึ่งกองการศึกษาและศาสนาและวัฒนธรรมได้ดำเนินการประเมินของทางโรงเรียนอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ในส่วนของภาพรวมของคณะกรรมการในชุดนี้ เราจะมาเตรียมความพร้อมในเรื่องของ6มิตินะคะจำนวน6มิติในเรื่องความพร้อมในด้านต่างๆซึ่งทางผู้อำนวยการณรงค์ฤทธิ์นะคะท่านได้ อธิบายได้ชี้แจงไม่ว่าจะเป็นในความพร้อมของด้านสถานที่ในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือความพร้อมของบุคลากรทุกๆท่านไปแล้ว ก็ขอชื่นชมนะคะว่า ความพร้อมต่างๆจะเป็นไปไม่ได้ถ้าว่าทุกคนไม่ได้ให้ความร่วมมือแม้กระทั่งการเข้ามาในห้องนี้จะเห็นได้ว่าทุกๆท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ขอชื่นชมคณะบุคลากรทางการศึกษาทุกๆท่านนะคะ
คือสถานศึกษาประเมินตนเองก่อนการเปิดภาคเรียนนะครับผ่านระบบ
สำหรับ
Thai Stop Covid Plus นะครับโรงเรียนก็ดำเนินการประเมินไปแล้วในทั้งหมด 44 ข้อ 6 มิตินะครับก็ได้ประเมิน ตั้งแต่ภายในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับถ้าเราเปิดวันที่ 14 เด็กจะต้องทำยังไงบ้างอันที่ 1 ก็คือนักเรียนเข้ามาโรงเรียนนะครับก็จะมีด้านหน้าโรงเรียนแล้วก็ทุกอาคารเรียนทางบันไดทาง ทุกอาคารนะครับก็จะมีที่อ่างล้างมือนะครับนักเรียนก็จะล้างมือก่อนเข้าบริเวณโรงเรียน เสร็จแล้วก็จะมีการวัดอุณหภูมิด้านหน้าโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนได้ออกคำสั่งให้คณะครูที่เป็นครูเวร ทุกวันจากวันจันทร์วันถึงวันศุกร์และก็จะมีคณะกรรมการนักเรียน ที่เป็นจิตอาสาในเรื่องของการรักษาโควิด -19 ของโรงเรียนนะครับช่วยคณะครูอยู่ด้านหน้า พอนักเรียนแต่ละคนวัดอุณหภูมิเสร็จนักเรียนก็ต้องมา ลงชื่อว่าตัวเองอยู่ระดับชั้นไหน ก็จะแจ้งว่าวันนี้ อุณหภูมิเราเท่าไหร่ ก็จะแจ้งเราก็จะมีการบันทึกลงทุกวันทุกวันทุกวัน ของนักเรียนแต่ละคนนะครับว่าถ้าคนใดนักเรียนคนใดที่มีอุณหภูมิเกิน 37.5 โรงเรียนก็จะไม่อนุญาตให้เด็กนักเรียนคนนั้นเข้าบริเวณโรงเรียน ก็จะให้นั่งพักก่อน นะครับก็จะมีจัดเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักถ้าครั้งที่2วัดก็ยังเกินอยู่ก็ให้นั่งพักครั้งที่3ถ้าครั้งที่3ก็ยังเกินเราก็จะประสานทางโรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเขตโรงเรียนเรา ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอน ถ้าสมมุติว่าวันที่ 14 เปิดเรียนไม่ได้ นะครับเพราะว่าการเปิดเรียนที่จะให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน คนที่จะอนุญาตให้เปิดเรียนก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าเปิดไม่ได้ นะครับถ้าเปิดไม่ได้ทางโรงเรียนก็ได้เตรียมความพร้อมให้คณะครูเตรียมในเรื่องของการเรียนการสอน เพราะว่าหนังสือสั่งการจากกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ในเรื่องของการเรียนการสอนจะต้องมีทั้งหมด5 on นะครับถ้า on ที่1คือ onsite ไม่ได้โรงเรียนก็จะมีการ on air on air เนี่ยคือยากหน่อยเพราะว่าทางโรงเรียนเราเนี่ยก็คือทั้งชุมชนนี้ในเรื่องของ on air คงไม่ได้เราก็เหลืออยู่3 on ก็คือออนไลน์ on air แล้ว on demand นะครับก็คือเราก็จะมีการเรียนการสอนอยู่3อย่างนี้ก็คือเราจะเริ่มเปิดการเรียนการสอนในวันที่14เลย14มิถุนายนเลยถ้าเปิดไม่ได้นะครับถ้าเปิดได้ก็คงไม่มีปัญหาก็คงเรียนตามปกติ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการในแผนในเรื่องของโครงการ SBMLD นะครับเราก็ได้ที่จะเตรียมให้นักเรียนนะครับก็คือหน้ากากอนามัยนะครับ อย่างน้อยคนละ2ชิ้นนะครับต่อภาคเรียนนะครับส่วนในเรื่องของเจลล้างมือนะครับและก็ ที่ล้าง อ่างล้างมือเรามีครบทุกจุดนะครับแต่เจลล้างมือเราก็มี ก็คงเพียงพอนะครับแต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์ถ้าสถานการณ์ยังนิ่งก็น่าจะเพียงพอแต่ถ้ายังไม่นิ่งยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็อาจจะขอความอนุเคราะห์จากอบจ.ศรีสะเกษในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม ในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 นะครับส่วนในเรื่องของคำสั่งทางโรงเรียนได้ออกคำสั่งในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 มีการคัดกรองเนี่ยเราก็จะมีการออกคำสั่ง เป็นประจำ เป็นตลอดภาคเรียนที่1นะครับว่าวันจันทร์ก็จะมีคณะครูที่เป็นครูเวร ดูแลด้านหน้าประมาณ3ท่านนะครับที่ดูแลในเรื่องของป้องกันโควิด -19 เรื่องของการวัดอุณหภูมิเราก็จะมีคณะกรรมการนักเรียนที่เป็นจิตอาสาประจำวัน ในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 ที่ไปช่วยคณะครูอีกประมาณวันละประมาณ10กว่าคนที่อยู่ด้านหน้าโรงเรียนนะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการนักเรียนที่ก็จะเป็นคล้ายๆกับ พี่สอนน้องในเรื่องของประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 โดยให้นักเรียนไปให้ความรู้กับลูกๆนะครับเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์กับลูกๆตลอดเวลา ส่วนในเรื่องของการปิดประกาศนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะครับตอนนี้เราก็ดำเนินการรอบจุดโรงเรียนเนี่ย ประมาณเกือบ10จุด นะครับที่เป็นป้ายประชาสัมพันธ์โควิด -19 ของโรงเรียนนะครับส่วนในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับตอนนี้ทางโรงเรียนก็ประชุมหารือกันนะครับเราเหมือนเมื่อกี้ที่ผมได้ชี้แจงไปการรับประทานอาหารเราแบ่งเป็นม.ต้นและม.ปลายแยกกันนะครับเพื่อเว้นระยะห่าง เสร็จแล้วเราก็มีมาตรการในเรื่องของการนั่งโต๊ะปกติโต๊ะหนึ่งนี่เราจะนั่งประมาณ6คน นะครับโต๊ะหนึ่งจะประมาณ6คนที่นั่งที่เด็กเขานั่งประจำ แต่ว่าเราก็จะเว้นระยะห่างโต๊ะหนึ่งอาจจะประมาณ3คนนะครับเพื่อเว้นระยะห่างในเรื่องของการรับประทานอาหาร นะครับส่วนห้องเรียนนะครับเราก็จะจัดห้องเรียนนี่ นะครับห้องเรียนที่เด็กอยู่ประจำนี่ระยะห่างโต๊ะหนึ่งก็ประมาณ1 เมตร นะครับเพื่อป้องกันมาตรการโควิด -19 นะครับส่วนในเรื่องของรถรับส่ง โรงเรียนเรานะครับยังไม่มีรถเป็นของโรงเรียนนะครับแต่เราก็ได้ทำงานศิษย์เก่าจัดงานศิษย์เก่าเมื่อปี2000เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับเราก็ได้งบประมาณจาก ผู้มีจิตศรัทธาในเรื่องของทั้งงานทั้งศิษย์เก่าทั้ง ทางอบจ.ศรีสะเกษทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ได้งบประมาณส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะดำเนินการหารถโรงเรียนก็คงภายในปีนี้ก็คงได้รถที่เป็นโรงเรียนของโรงเรียนนะครับแต่รถรับส่งนักเรียนนี่เรามีประมาณ8สาย โดยเรารับมันว่าจ้าง นะครับว่าจ้างจาก ผู้รับเหมานะครับเราก็จะมีการประชุมนะครับ คน ผู้ที่รับจ้างนะครับในเรื่องของระเบียบในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 เรื่องของการทำความสะอาดรถ นะครับแต่เราก็หนักใจ เพราะว่ารถคันหนึ่งนี่เด็กก็จะมากัน แออัดหน่อย เพราะว่าถ้าห่าง เราก็ไม่มีงบประมาณที่ปกติว่าคันหนึ่ง20 คนถ้าเขาให้นั่งคันหนึ่งเป็นระยะห่างเหลือ10 คนวันหนึ่งก็ต้องวิ่ง2รอบเมื่อวิ่ง2รอบเสร็จค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า นะครับโรงเรียนก็ไม่มีงบประมาณในส่วนนี้เราก็จะมีที่เราตั้งไว้ก็คือ ข้อจำกัดก็คือในเรื่องของระยะห่างเด็กไม่ได้ในช่วงการมาเดินทางมาโรงเรียนแค่นั้นเองแต่ก็เชื่อว่าในเรื่องของการรักษาความสะอาดเราก็คงได้คุยกับทางผู้รับเหมาในเรื่องของการทำความสะอาดเป็นประจำอยู่แล้วในเรื่องของรถแต่ละคันนะครับก็ขอตอบ ชี้แจงนะครับเพิ่มเติมนะครับจากที่ทางคณะได้สอบถามนะครับก็ขอชี้แจงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
มิติที่หนึ่ง ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค
อันนี้คือต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ที่เป็น มาให้ ความอนุเคราะห์ฉีดพ่นยา นะครับ ตรงนี้ ถ้าเด็กอยู่น่าจะตื่นเต้น พอเด็กเห็นชุดนักอวกาศ ครับ อันนี้ก็โรงอาหาร แต่ก็จะมีตัวที่เทศบาลตำบลผือใหญ่เข้ามาฉีดก่อน แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเรามาฉีดครั้งที่สองนะครับ ตรงนี้ก็ฉีดในห้องเรียน แล้วก็ฉีดบริเวณที่เด็กนั่งตรงม้านั่งต่างๆโรงอาหารครับ ตรงทางขึ้นตรงบันได ก็โอเค ได้รับความ อันนี้ก็หน้าห้องเรียน ก็จัด ให้มันเข้ากับบริบทและบรรยากาศในยุคโควิดครับ ก็จะมีที่วาง เจลมีชัยชนะมีป้ายแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้อง มีบอร์ดประชาสัมพันธ์ ถามว่าโรงเรียนโพธิ์ศรีสุวรรณ จัดทำได้ 100% ไหม ก็ยังไม่ได้ 100% เท่าที่ควรแต่เราก็ทำเต็มความสามารถ ที่เรามีอยู่มีความ ที่มีความพร้อมที่จะเปิดในวันที่ 14 ครับ ตอนนี้ในเรื่องของรถรับส่งเราก็ จะนัดรถรับส่งมาแล้วก็จะ บอกแนวปฏิบัติ ให้เขาได้มีวิธีการปฏิบัติในการรับลูกมาโรงเรียน
มีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษ พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เนื่องจากว่าทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับและ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้กำหนด แนวทางในการเปิดการเรียนการสอนในระบบปกติหรือที่ในปัจจุบันเราเรียกกันว่าในระบบออนไซต์นะครับกำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่งเนี่ย เปิดการเรียนการสอนในระบบออนไซต์ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ฉะนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดเรียนในระบบออนไซต์ในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ ท่านวิชิต ไตรสรณกุลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านมีความห่วงใยในความปลอดภัยของ ลูกหลานลูกๆนักเรียนของเรานะครับก็ได้มอบหมายให้ทาง ผมและคณะทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งประกอบไปด้วยท่านรองปลัดทั้งสองท่านและก็ท่านผู้อำนวยการสำนักท่านผู้อำนวยการกองเราแบ่งทีมงานกันออกเป็น10 ชุดด้วยกันนะครับในการออกไปนิเทศติดตามมาตรการในการป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับโรงเรียนต่างๆในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 39 แห่ง ผมขอได้กราบเรียนนะครับว่า เรามีนักเรียนที่เราดูแลอยู่ในปัจจุบันเนี่ยประมาณ 15,000 คนใน 39 โรงนะครับฉะนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสังคมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนของพวกเราทุกคนนะครับเราจึงได้เตรียมการในการที่จะ สร้างมาตรการในการป้องกันโควิด -19 เพื่อจะรองรับการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ ประกอบกับเงื่อนไขของทางส่วนกลางนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองก็ดีทั้งในส่วนของโรงเรียนในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีนะครับการที่เราจะเปิดการเรียนการสอน ในระบบปกติหรือที่ว่าระบบออนไซต์ได้นั้นเนี่ย จะต้อง มีการประเมินความพร้อมในการที่จะเปิดเรียนนะครับซึ่งการประเมินความพร้อมเนี่ยจะประเมินตามตัวชี้วัดที่กรมอนามัยกำหนดไว้ซึ่งมีตัวชี้วัดทั้งหมด 44 ตัวชี้วัดการประเมินนี้ก็จะประเมินผ่านระบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางกรมอนามัยนะครับซึ่งหลังจากนั้นแล้วเมื่อโรงเรียนประเมินตนเองแล้วพบว่าผ่านการเตรียมความพร้อมแล้วก็จะต้องเสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการควบคุมโรคคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับเพื่อให้ความเห็นชอบอนุญาตให้โรงเรียนเปิดซึ่ง ในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย ทางผมและทีมงานจึงได้ ออกนิเทศโรงเรียนเพื่อตรวจติดตามมาตรการที่โรงเรียนต่างๆของเราทั้ง 39 โรงเนี่ยได้วางมาตรการในการที่จะ ป้องกันการ ติดเชื้อโควิด -19 สำหรับลูกๆนักเรียน ซึ่งจากการที่เราออกไปแล้วและเรากลับมาพูดคุยกันทั้ง 10 ทีมนะครับก็พบว่า โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 39 โรง มีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเปิด การเรียนการสอนในภาคเรียนนี้ในวันที่ 14 มิถุนายนนะครับทุกโรงได้เตรียมมาตรการต่างๆทั้ง 6 มิติตามตัวชี้วัดที่กรมอนามัยกำหนดเนี่ยได้เตรียมไว้อย่างพร้อมสรรพทุกประการครับทุกโรงเนี่ยได้กระทำแม้กระทั่งมีแผนนะครับในการรองรับถ้าเกิดว่าในระหว่างการเปิดภาคเรียนไปในช่วงใดช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งถ้าหากเกิดพบว่า มีเด็กนักเรียนเนี่ยมีอาการเป็นไข้หรือว่ามีความสงสัยที่จะติด เชื้อโควิด -19 เนี่ยเราก็มีแผนเผชิญเหตุครับในการที่จะ ควบคุมนะครับควบคุมการแพร่ระบาดแล้วก็จำกัด การคลี่คลายสถานการณ์ของการแพร่ระบาดเนี่ยให้รวดเร็วที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของลูกๆนักเรียนแล้วก็เพื่อคลายความกังวลใจของผู้ปกครองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝาก ไปยังผู้ปกครองและ ท่านผู้ชมนะครับได้กรุณามั่นใจนะครับมั่นใจว่า โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 39 โรงมีความพร้อมครับมีความพร้อมทั้งในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่จะเตรียมใช้ในเรื่องของการรักษาความสะอาดก็ดีการดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัยของลูกๆนักเรียนก็ดีรวมทั้ง มาตรการในด้านการ สื่อสาร กับชุมชน รวมทั้งการเฝ้าระวังผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเรามีความพร้อมทุกอย่างครับขอให้ท่านมีความมั่นใจว่า ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้ ท่านสามารถวางใจได้ครับในการที่จะส่งบุตรหลานของท่านเนี่ยเข้ามาเรียนในระบบปกติที่โรงเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 39 แห่งครับขอบพระคุณครับ
ของเราทุกคน
ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็เป็นบรรยากาศของการออกประเมินความพร้อมโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 39 โรงเรียนนะคะเราพร้อมทั้ง 39 โรงเรียนค่ะในการที่จะเปิดภาคเรียนให้กับลูกหลานชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะและก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านวิชิตไตรสรณกุลที่ได้มอบหมายให้ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะนายไกรศักดิ์วรทัศน์นะคะได้เป็น คณะหัวหน้าคณะทำงานค่ะที่นำพวกเรานะคะออกไปตรวจประเมินความพร้อมค่ะต้องบอกว่าในขณะนี้เราพร้อมทั้ง 39 โรงเรียนที่จะ เปิด ให้ลูกๆของเรานั้นได้เรียนนะคะตามที่ทางกรมอนามัยนั้นได้กำหนดนะคะผ่านเกณฑ์ทั้ง 44 ข้อหัวข้อด้วยกันค่ะแต่น่าเสียดายเหลือเกินนะคะเวลาในรายการ อบจ.เพื่อคนท้องถิ่นวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราผ่านทาง SBS Cable TV ทาง YouTube และสื่อออนไลน์ทุกสื่อขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะวันนี้น้อยหน่าและทีมงานลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ